สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
พิจิกค่ะ
หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึง 15 ธันวาคมค่ะ
อื
ในเดือนมีนาคมนี้ตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักและบทสรุปโดยรวมจะเป็นอย่างไรริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
ม ค่ะ มาเลยค่ะ คุณปอง
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
ดิฉันน่ะสวยจนคุณพูดผิดพูดถูกเลยนะคะ <laughs> สวยเกินนะ
<laughs>
<laughs> ช่วงนี้ <laughs> นะ
ความสวยทำให้ตะกุกตะกักเลย
ความสวยเป็นเหตุสังเกตได้นะ <laughs> ใบแรกเลยค่ะ ตัวตนของน้องป่องของอาฮันเนี่ยนะ เอาเป็นว่าดิฉันไม่พูดเยอะเลยค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงกำลังจะเปลี่ยนนะ
เออ ค่ะ
วงล้อหมุนแล้วด้วย
ค่ะ
คุณเองล่ะ เปลี่ยนหรือยัง
ค่ะ
นะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเลยค่ะ The Moon ค่ะ
โอเคค่ะ
อย่ามัวแต่คิดในจุดเดิมๆ สิ่งเดิมๆ อย่ามัวแต่เหมือนวังวนน่ะ เหมือนทำอะไรก็แล้วแต่ที่ยังยึดติดอยู่
อ่าฮะ
ยังอะไรอยู่ ยังเคยทำแบบนี้ก็จะอยู่แบบนี้ จะทำแบบนี้จะอะไรแบบเดิมไม่เอาแล้ว
อ่า
ไพ่ก็เตือนว่าวงล้อหมุนแล้วนะ แล้วหมุนไปแบบชนิดที่ว่าให้รู้เลยว่าเฮ้ยมันสวิงนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม
คือมัน ลงไปถึงจุดต่ำสุดมาแล้วแล้วก็กำลังจะหมุนขึ้น
ใช่ จังหวะที่ขึ้นในเวลาเนี้ย คุณจะต้องพร้อมด้วยนะ คุณจะต้องรู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่นำพาคุณไป ไม่ว่าจะเป็นโอกาส
ค่ะ
ทิศทาง หรือว่าถนนเส้นใหม่ หรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
คุณต้องพร้อมไป พร้อมเผชิญ พร้อมรับ พร้อมสวย พร้อมหล่อนะ คุณจะพร้อมอยู่กับหน้ากระจกไม่ได้นะคะ
พร้อมอยู่แต่ในบ้าน
ไม่ได้นะคะ วันนี้คุณจะต้องรู้สึกเลยว่า เฮ้ย ชีวิตฉันต้องอยู่ไม่เหมือนเดิม จะต้องใช้ไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
จะต้องคิดไม่เหมือนเดิม
อืม
อะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยผ่านมาแล้วมันคือทางผ่าน วันนี้จุดยืนของคุณคือจุดใหม่ คุณยืนในจุดใหม่แล้ว เพราะฉะนั้น New ป่อง
ค่ะ
ถ้า New ป่องมาถึงคุณต้องรู้ไว้เลยว่า เฮ้ย ในปีนี้ฉันจะต้องมีอะไรที่เป็นสิ่งที่เราต้องวาดฝันไว้เลยว่าฉันจะได้อะไร ฉันจะเป็นยังไง ฉันจะอะไรยังไง คุณตั้ง target ไว้ได้เลย งั้นเรามาดูการงานโดยตรงเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
มาเลยค่ะ ใบแรกเป็น The High ค่ะ
โอเคค่ะ
การวางแผนเห็นไหม คือป่องเนี่ยเขาเป็นคนที่เวลาทำอะไรก็แล้วแต่พิมชอบอย่างหนึ่งนะว่าเขาจะเป็นคนที่ลึก ลึกในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ว่าลงไปอยู่อย่างนั้นนะ ลึกคือเวลาเขาทำอะไรเขาจะต้องคิดก่อน จะต้องวางแผน จะต้องอะไรต่างๆนานา แต่บางทีอ่ะแผนมันเยอะไป <laughs> บางทีควรทำเลยนะเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะแล้วอีกใบหนึ่งค่ะราชินีดาบค่ะนี่ไง
ค่ะ โอเคค่ะ
ไพ่บอกว่าคุณอย่าเพิ่งจะวางอย่างเดียวนะคุณชักดาบขึ้นมาด้วย คุณต้องลงมือ
วางแผนพอละเอาคราวนี้ลงมือได้ละ
ไอสิ่งที่คุณวางไว้อะรู้สึกว่ามันประมาณ128แผนแล้วตอนนี้ควักออกมาสัก8ดีกว่า
อ่า ค่ะ
120พักไว้ที่บ้านก่อนตอนนี้ลงมือทำค่ะเพราะราชินีถือดาบคือคุณต้องทำแล้วนะคุณต้องลงมือแล้วนะรถขบวนนี้มาแล้วพอคุณขึ้นปุ๊บคุณทำเลยถ้าคุณทำปุ๊บคุณมีความสำเร็จในช่วงปีนี้อย่างแน่นอนโอ้โหเชียร์มากคือ
ค่ะ อืม
cheer up มากๆเพราะว่าวงล้อไม่ได้หมุนมานานแล้วแล้วพอมาหมุนจุดเนี้ยมันเหมือนเป็นจุดที่2ของชีวิตของคุณแล้วว่าเฮ้ยมันเคยหมุนมาแล้วครั้งนึงแล้วคุณเคยเปลี่ยนมาแล้วจากที่ต่ำมาแล้วคุณเปลี่ยนมาแล้ววันนี้เขาก็หมุนให้คุณอีกครั้งนึงแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องไปกับเขาแล้วนะพอคุณไปได้สักช่วงเวลานึงอ่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะขึ้นไปอีกจุดหนึ่งแล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณจะค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเราจะไม่อยู่แบบเดิมเคยดาวมาแล้วนี่เคยดิ่งมาแล้วนี่วันนี้เราต้องเด่นให้ได้เราต้องดังให้ได้เราต้องเป็นดาวให้ได้ไม่ใช่ซินโดรมแล้วเราต้องเป็นดาวฟากฟ้าเลยนะ
อืม ไม่ใช่ดาวน์ซินโดรมนะ
ไม่ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสมาถึงแล้วคุณต้องรู้เลยว่ารถขบวนนี้มาคุณต้องขึ้นไปกับเขาแหละนะงั้นเรามาดูการเงินของป่องเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
การเงินคุณเป็นนี่เลยเอากิโลมาก่อนดีกว่านะ <laughs> เอากิโลมาลองเลยดีกว่านะการเงินเป็น8ดาบค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
นะ8เนี่ยเป็นเลขแห่งอะไรรู้ไหมเป็นเลขแห่งความวิตก
ค่ะ
8เนี่ยเลขแล้วมากับเลขนี้ด้วยนะ7ดาบนะ
โอเคค่ะ
ทั้ง 8ทั้ง7นะสังเกตไหมหลักโหราศาสตร์หรือเลขศาสตร์ก็แล้วแต่เลข8เนี่ยเป็นเลขแห่งความกังวล เลข infinity ไงคิดมากเป็นความแบบมันเหมือนคิดอยู่กับสิ่งเดิมๆคิดอยู่กับสิ่งที่วนไปวนมาเวียนไปเวียนมาจนมันเหมือนกับว่ากลายเป็นคนคิดเยอะไปเลยคิดเยอะโดยไม่มีทางออกด้วยแต่ไพ่เตือนว่านี่คุณย้ำเลยนะ
อืม อือฮึ
ดาบไม่ได้ทำอะไรแต่คุณทำตัวเองเพราะคุณปิดตาโดนมัดมือคุณปิดตาแต่เท้าคุณไม่ได้โดนนะคุณเดินออกมาก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณก็เปิดตาเปิดทุกอย่างซะแล้วคุณก็รู้สึกว่าดาบมันก็ตั้งอยู่อย่างนั้นแหละคุณก็สามารถที่จะ enjoy อยู่กับชีวิตของคุณได้เลยในเรื่องการเงินการทองแต่คุณน่ะเป็น the แบกที่แบกเอาไว้ทุกอย่างทำให้คุณรู้สึกถึงความอึดอัด
อืม อะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่า hidden agenda ที่จะตัดทิ้งออกไปได้ก็ตัดทิ้งออกไปบ้าง
อารมณ์ประมาณนี้แล้ว7ดาบมาถึงก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะการที่คุณจะเดินไปข้างหน้าคุณก็ไปได้เพราะว่าดาบก็ตั้งอยู่และอย่างคุณก็แบกแล้วเดินไปเลยคุณอย่าไปเขาเรียกว่าเดินหน้า3ก้าวถอยหลัง2ก้าวมันกลายเป็นคุณเดินได้ช้าลง
อืม อืม
มันเหมือนจังหวะชีวิตตอนนี้ของคุณกับเรื่องรายจ่ายกับเรื่องการเป็นเดอะแบกกับเรื่องความรับผิดชอบของป่องเองอะนะมันเหมือนมีทุกอย่างเลยแต่วันนี้ไพ่พยายามจะเตือนว่าเฮ้ยคุณตั้งสติก่อนโฟกัสก่อนแล้วคุณทำมันทีละอย่างเพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จทีละอย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนคุณรู้สึกถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เอง
อืม ลิต้าจะจับเพิ่มให้เฉพาะทีมพิจิก
นะ ดิฉันไปขอเอากิโลแบบนึง
ขยายความให้ว่าถ้าเกิดว่าโอเค
นะ
ไม่ต้องกังวลอะไรมากสิ่งที่เขาเรียกว่าไม่ต้องคิดเยอะก็ไม่ต้องคิดตัดออกไปบ้าง
เปิดตาแล้วไปต่อแล้ว
เปิดตาบ้างหยุดกังวลบ้างอะไรบ้าง
แล้วฉันจะเป็นยังไง
สิ่งที่อยู่ภายในเอาออกทิ้งไปบ้างแล้วจะเป็นอย่างไร
อืม ค่ะ
ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
นี่พิเศษให้เลยนะเนี่ย
พิเศษให้ค่ะ
เฉพาะน้องป่องคนเดียวเลยนะเนี่ยถ้าคุณเปิดตาแล้วไปต่อไม่ต้องมาขยักขยเยอะขยะไม่ต้องคิดอะไรละ
คือตอนนี้กังวลคิดมากไง
ทิ้งไปให้หมดทุกอย่างแล้วไปต่อโฟกัสสิ่งที่ใช่ตอนนี้คุณจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ6ไม้เท้าค่ะ
โอ้โอ้
ขี่ม้าควบไปข้างหน้า
อันนี้ไม่มีการเตรียมอะไรก่อนนะคะอันนี้จับสดๆนะคะ
ขี่ม้าใช่ควบไปข้างหน้าพร้อม victory นี่เลยค่ะพวงมาลัยแห่งความสำเร็จดอกไม้แล้วคุณเองได้รับชัยชนะขึ้นแท่นได้ประดับยศด้วยเพราะฉะนั้นจุดนี้คือต้องบ่งบอกว่าไพ่พยายามจะเตือนว่าพิมพ์เข้าใจนะบางคนคือมีเรื่องปัญหาเก่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาเก่าหรือปัญหาใหม่ก็แล้วแต่เรียกว่าปัญหาหมดนะ
ภาระมันยังมี
บางคนมีเรื่องภาระทั้งส่วนตัวทั้งส่วนรวมหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือบททดสอบเราแต่ถ้าเรารู้แล้วบททดสอบมาปุ๊บเราไม่ได้หลีกเลี่ยงเราไม่ได้พักไม่ได้หยุดปัญหาไม่ได้ไม่มองหรือไม่ได้ละทิ้งแต่เราต้องโฟกัสสิ่งที่เป็นเราก่อนมันเหมือนคนจมน้ำอะคุณถ้าคุณไม่เอาตัวเองขึ้นมาก่อนคุณจะไปช่วยคนอื่นแล้วมันจะจมไปพร้อมกันหมดมันเหมือนแบบนั้นจริงๆนะ
หกไม้เท้าก็แปลว่าชัยชนะ
ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้เราเอาตัวเราขึ้นมาได้ปุ๊บเรากลับไปช่วยทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าทุกอย่างจะแฮปปี้แน่นอนแต่ถ้าวันนี้เราแบกไปทุกอย่างเลยวันนี้เราจะเดินช้าแล้วไม่ทันเวลากับขบวนรถที่กำลังจะมารับเราไปเนาะงั้นเรามาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ค่ะ ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
ทุกคนเงียบหมดนะคะตอนนี้ <laughs> ดิฉันอยากรู้ความรักมากเลยดิฉันไปก่อนบ๊ายบาย <laughs> นะความรักตอนนี้คุณเป็นเดี๋ยวคุยกันก่อนนะ
<laughs>
<laughs> 2ถ้วยค่ะ
โอ้โห
ฉันเนี่ย <laughs> หน้าฉันออกมากเลย <laughs> และอีกใบหนึ่งนะคะคุณมากับ7ไม้เท้าค่ะเบาได้ก็เบาเด้อ
ค่ะ ค่ะ
นะ นะมีอะไรเดี๋ยวคุยกันก่อนนะเราอะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> คือความรักตอนนี้ของป่องเนี่ยมันเหมือนกับว่าคนโสดละกัน
ค่ะ
คนโสดเนี่ยนะพิมพ์ต้องอิจฉานะเพราะอะไรรู้ไหมคือดาวปัตตนิไปอยู่ปุตะได้ตำแหน่งใหญ่เพราะฉะนั้นปัตตนิปุตะแน่นอนแปลตรงตัวเลยคนโสดจะมีคนดีๆเข้ามา
ค่ะ อืม ค่ะ
มากกว่าหนึ่งใช้คำว่ามากกว่าหนึ่งเลยนะคืออยู่ที่เราแล้วว่าเฮ้ยเราจะเลือกโฟกัสไปที่คนไหนเราจะอะไรยังไงมันเหมือนทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดอะ
อืม
แล้ววันนี้คือยังไม่ได้มีใครได้สถานะอะไรไปทางนั้นเพราะอะไรที่พิมพ์แปลแบบนั้นเพราะ7ไม้เท้าไง7 ไม้เท้าก็คือเนี่ยมีเข้ามา
อืม
มากกว่าหนึ่งนะแต่ตัวเราเองยังไม่ได้ตัดสินใจนะยังไม่ได้โฟกัสใครยังไม่ได้ให้คะแนนใครมากกว่าใครทั้งนั้นวันนี้อยู่ที่ตัวเราแล้วว่าเราจะไปยังไงแต่เราพยายามแบบคีปตรงนี้ไว้ก่อนยังพยายามไม่ไปยึดติดอะไรกับใครทั้งนั้นสำหรับคนโสดเลยนะแต่สำหรับคนมีคู่เนี่ยคุณมีคู่อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
และยังมีมาเข้ามาอีกก็มีแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันแปลได้ในหลายๆมุมมองแต่พิมพยายามจะบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่พฤศจิหรือน้องป่องไม่เหงาแน่นอน พอใจไหม <laughs> โอเคนะ
โอเค <laughs> โอเคนะ
งั้นเรามาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไงสติไปแล้วฉันเนี่ย
บทสรุปเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
นะมาเลยค่ะบทสรุปคุณเป็นสแตรงค่ะ
โอเคค่ะ
มีสิ่งสิ่งหนึ่งค่อนข้างที่จะเป็นโอกาสใหญ่
ค่ะ
จะว่าพรีเมียมก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่เหมือนคุณเองจะต้องพร้อมมากกว่านี้
ค่ะ
สแตรงเนี่ยแปลแบบนี้เลยนะ
ให้คุณเข้มแข็ง
ใช่แล้วก็อีกใบหนึ่งค่ะสามเหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
เนี่ยคือของมีค่าคุณจะได้รับของมีค่าอาจจะไม่ใช่ของก็ได้อาจจะเป็นโอกาสอาจจะเป็นเขาเรียกว่าสะพานมีการทอดมาชนิดว่าสะพานโค้งเลยอ่ะ
อาจจะมี connection ดีๆมีโอกาสดีๆ
ฉันก็ให้คุณแปลเนี่ยแหละนะ
<laughs> อาจจะมี connection ดีๆโอกาสดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิต
อารมณ์ประมาณนั้นเลยเพราะฉะนั้นแต่ไพ่ก็เตือนอยู่ที่แสดงว่าคุณต้องพร้อมนะคุณต้องพร้อมทั้งใจทั้งกายแล้วก็พร้อมทุกอย่างเลยในเวลานี้แล้วคุณจะทำมันได้แน่นอน
The Strength ก็คือแปลว่าสิ่งที่คุณได้มามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆคุณจะต้องเข้มแข็งมากพอมั่นคงมากพอแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรจิตใจ
เขาไม่ได้ให้ทุกคนนะคุณ
จิตใจคุณต้องแบบว่าพร้อมมากพอแล้วสิ่งนั้นจะเป็นโอกาสดีๆใหม่ๆเพราะว่าสิ่งที่คุณได้เนี่ย ได้เจ้าป่า คุณไม่ใช่ได้กระจิบกระจอยคุณได้เจ้าป่ามาเหมือนกับว่าคุณจะครอบคลุมได้ทั้งหมดคุณจะสามารถดูแลแผ่กระจายออกไปได้หลายอย่าง
ใช่เพราะฉะนั้นโอกาสดีๆกำลังเข้ามาถ้าคุณพร้อมทุกอย่างพร้อมแล้วก็ลุยได้เลยนะช่วงที่รอคอยเลยค่ะลิต้า
ค่ะ ค่ะ
Exclusive
ริต้า Exclusive เมื่อไหร่คือมักจะมีอะไรที่อยากแบ่งปันเรื่องดีๆมาบอกเสมอ ริต้าบอกทุกท่านแบบนี้เลยค่ะว่าเดือนมีนาคมเนี่ยถ้าริต้าจะบอกว่าในช่วงทั้งปีเลยของปี
ค่ะ
2568 หรือปี 2025 เดือนที่จะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการจบมีการเริ่มหรือมีการอะไรต่างๆนานาเขาเรียกว่าจุด turning point ของชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องความรู้สึกเนี่ย คือเดือนมีนาคมค่ะ คือเดือนมีนาคมเลยในทางโหราศาสตร์เดือนที่จะเป็นเดือนแรกของโหราศาสตร์มันไม่ใช่เดือนมกราคมนะเดือนแรกของในปฏิทินโหราศาสตร์เดือนแรกก็คือจะเป็นลัคนาเมษเป็นราศีเมษโดยราศีเมษในทางแบบ universal time ในมาตรฐานเวลาทั่วไปมาตรฐานเวลาสากลเนี่ยของปีนี้จะตรงกับวันที่ 22 มีนาคมค่ะ 22 มีนาคมจะเป็นการเริ่มใหม่ของศักราชใหม่ของปีปฏิทินโหราศาสตร์ใหม่แล้วมันจะมีการ โยกย้ายของดวงดาวในเดือนมีนาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่ดาวใหญ่ๆที่ริต้าเคยพูดไว้ว่าดาวใหญ่ๆจะมีผลกับเราโดยที่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ที่ริต้าเคยเล่าให้ฟังไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
Big Four หรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่
แล้วไม่มีการหลีกเลี่ยงเนี่ยเขาไปอยู่ในจุดที่เขาไม่ได้เดินถอยหลังละแต่จะมีดาวที่เป็น personal planet ดาวที่เป็นดาวส่วนตัวเนี่ยจะมีการเดินถอยหลังเพื่อไปเหมือนกับว่าไปจุดบางเรื่องที่ยังไม่จบหรือยังไม่เสร็จให้มันมีการเดินหน้าไปในเดือนมีนาคมมันเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบแปลว่าอะไรแปลว่าปกติแล้วใน12ราศีนะคะในเรือนชะตาแต่ละเรือนเนี่ยเรือน1ถึงเรือน12ถ้าเรือน12แปลว่ายอมจำนนเสียสละปลดปล่อยปล่อยไปบริจาคหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่เดือนมีนาคมจะเป็นเดือนที่ไปอยู่ในจุดนั้นแล้วก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องใหม่ๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นของเดือนมีนาคมมันจะเป็นสิ่งที่ต่อยอดของปี
อืม อืม
2568 และ 2569 ทำไมริต้าถึงพูดแบบนั้นเพราะว่าเรือนราศีที่สำคัญมากที่สุดเลยของปีนี้ในหนึ่งเรือนคือเรือนของราศีมีนในเรือนราศีมีนในแบบดั้งเดิมเนี่ยดาวประจำเรือนราศีมีนคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเนี่ยปีนี้คอนเซปต์จะอยู่ที่ว่าความฝันความศรัทธาสิ่งที่เรามุ่งมั่นไม่ใช่แค่คำว่าตั้งใจแล้วนะเราเคยได้ยินคำว่าความเชื่อกับความศรัทธา ปีนี้จะไปถึงคำว่าความศรัทธา แล้วความศรัทธาจะเป็นจริงเพราะจะมีดาวเสาร์กับดาวพฤหัสจะมาอยู่ในมุมที่มีการเอื้อกันให้เกิดความมั่นคงโดยการเริ่มต้นในการอธิษฐานจิตหรือในการที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของการเดินหน้าหรือว่าวันดีๆเกี่ยวกับเรื่องความศรัทธาเนี่ยมันจะมีการเจาะลึกลงไปเนี่ยช่วงระยะเวลาไหนวันไหนจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องแบบใดมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนที่สุดค่ะใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งกดไว้เลยเพราะว่าริต้าจะมาพูดในคลิปหน้าในนั่งคุยจักรราศีนะคะใครยังไม่ได้กด
จากราศี
Subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดไว้ได้เลยแล้วเดี๋ยวคราวหน้าริต้าจะมาบอกวัน อาจจะมาบอกสักวันหนึ่ง ในวันที่สำคัญที่มันจะต่อยอดไปในเรื่องดีๆในชีวิตได้เพราะว่าแอบกระซิบนิดนึงว่ามันจะมีดาวอยู่เขาจะเรียกว่ามีจุดคราดจุดคราดเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงทุก18เดือนจุดคราดตรงนี้มันจะมีเขาเรียกว่าดาวนำทาง
อืม ค่ะ
North Node เนี่ยเขามาอยู่ตรงเรือนที่เกี่ยวกับความศรัทธา กว่าที่เขาจะมาอยู่ตรงนี้เนี่ยใช้เวลาทั้งหมด18ปี 18 ปีมาอยู่ตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องความศรัทธาโดยตรงดาวนำทางมาอยู่เกี่ยวกับความศรัทธาแล้วความศรัทธาในปีนี้ถ้าเรารู้ระยะเวลารู้ไทม์ไลน์อะไรก็แล้วแต่มันจะนำมาซึ่งความศรัทธาความฝันเป็นจริงได้โดยการเอื้อประโยชน์จากดาวเสาร์และดาวพฤหัสความศรัทธาที่จะสามารถเป็นจริงได้ในแบบไม่ใช่แค่มาชั่วประเดี๋ยวประดาวแต่จะมาแบบว่าเป็นความมั่นคงในชีวิตโดยอาศัยความศรัทธาวงเล็บไปแบบถูกทาง เดี๋ยวคราวหน้าริต้าจะมาบอก
อืม ห้ามพลาดเลยนะอืม
ห้ามพลาดอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเดือนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดเดือนที่จะมีการจบมากที่สุดเดือนที่จะมีการเริ่มมากที่สุดเริ่มต้นจากเดือนไหนเริ่มต้นจากเดือนนี้แหละค่ะ
อืมค่ะ
ใครยังไม่กด Subscribe ยังไม่กดกระดิ่งกดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ